สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ที่บ้าน หนองบัวคำนะครับ อำเภอโนนนารายจังหวัดสุรินทร์นะครับมาชมนันทวันภาพยนตร์นะครับจากหน่วย D ห้าห้าเก้า นะครับ วันนี้ลง จอใหญ่เลยนะครับน่าจะยี่สิบสี่เมตรนะครับ ช่วงนี้ก็ช่วงพิธีการนะครับก็ชมไฟแสงสีไปก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นระบบไฟของหน่วย D ห้าห้าเก้า นะครับ อันนี้จะเป็นไฟหน้าตู้เบสนะครับเป็น ที่กำลังทำขึ้นมาใหม่ น่าจะทำขึ้นมาใหม่ครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ช่วงนี้ก็รอพิธีการอยู่นะครับงดใช้เสียงอยู่ครับ ก็ชมภาพ เคลื่อนไหวไปก่อนนะครับเสียงน่าจะรอสักครู่นึง เดี๋ยวเราไปชมระบบไฟใกล้ๆนะครับ โอ้โหสวยงามมากครับ ไฟกระแทกข้างตู้เบส ของหน่วย ห้าห้าเก้าตู้เบส น่าจะข้างละยี่สิบ ยี่สิบใบอะครับ ถ้าเป็นหน่วย D เก้าห้าห้า น่าจะเป็นยี่สิบสี่ใบครับ เสียงกลางก็อเมเจอร์ครับ แต่ดอกภายในไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนเป็นของ แปดจุดเก้า หรือยังครับ ไฟบนจอก็สวยงามครับ นี่ก็รอทางด้านพิธีการอยู่นะครับผม